สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูติวจะพานักเรียนมารู้จักกับสำนวนไทย ซึ่งสำนวนไทยที่คุณครูติวจะนำมาสอนนักเรียนในวันนี้นะคะ คือการบอกความหมายของสำนวนไทย จากหนังสือทักษะภาษาชั้นป.3 หน้า 158 เปิดไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ข้อขาดบาดตาย หมายถึง เป็นเรื่องสำคัญร้ายแรงถึงอาจต้องสูญเสียชีวิตได้ กินน้ำไม่เผื่อแล้ง หมายถึง ใช้จ่ายไม่ประหยัดโดยไม่คำนึงถึงวันข้างหน้า ปากเป็นเอกเลขเป็นโท หมายถึง การพูดดีเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ขุดด้วยปากถากด้วยตา หมายถึง แสดงอาการเหยียดหยามทั้งด้วยวาจาและสายตา คางคกขึ้นวอ แมลงปอไต่ตุ้งติ้ง หมายถึง คนที่มีฐานะต่ำต้อย พอได้ดิบได้ดี ก็มักแสดงกิริยาอวดดีลืมตัว จบไปแล้วนะคะสำหรับสำนวนไทย เมื่อดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 158 นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ